ทีนี้มาต่อกันที่พรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งในแถลงการของพรรคเพื่อไทยกับพรรคอื่นๆที่มาร่วมรัฐบาล 11 พรรคระบุเอาไว้ว่ารวมไทยสร้างชาติได้ 4 เก้าอี้ 2 รัฐมนตรีว่าการ 2 รัฐมนตรีช่วย ทีนี้ก็มีการไปถามหัวหน้าพรรคอย่างคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนะครับ ถามว่าเอ๊ะแล้วมีการจัดสรรตัวบุคคลไว้หรือยังใครจะไปนั่งเก้าอี้ไหนอย่างไรเพราะเห็นว่าเอ๊ะในพรรครวมไทยสร้างชาติดูเหมือนจะมีกลุ่มต่างๆโควต้าสัดส่วนต่างๆรายภาคไหมมีกลุ่มอะไรไหมทางคุณพีระพันธุ์ก็เลยบอกไม่มีฮะไม่มีการแบ่งโควต้าสัดส่วนตามรายภาคหรือกลุ่มการพูดคุยเนี่ยทราบเพียงแต่จำนวนแต่ยังไม่ทราบว่าได้ตำแหน่งกระทรวงไหนขณะนี้เองแต่ละพรรคก็ยังไม่ทราบรายละเอียดรวมไปถึงพรรคเองก็ยังไม่ได้มีการแจ้งว่าอยากได้กระทรวงไหนเนื่องจากกระทรวงใดก็ได้ในขณะเดียวกันนักข่าวถามคุณพีระพันธุ์เกี่ยวกับกระแสข่าวที่ว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมคุณพีระพันธุ์อาจจะไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมคุณพีระพันธุ์นี่ถึงกับร้องอุทานคำว่าอุ๊ยออกมาเลยนะฮะแล้วก็หัวเราะเลยบอกเลยนะว่าเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะแล้วพอผู้สื่อข่าวถามไล่หลังว่าแล้วตำแหน่งกระทรวงพลังงานล่ะคุณพีระพันธุ์ไม่ได้ตอบแล้วก็เดินขึ้นไปห้องประชุมคือเมื่อวานนี้มีการประชุมสสของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์โฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติก็เปิดเผยภายหลังการประชุมสสพรรคบอกว่าเรื่องการแบ่งตำแหน่งรัฐมนตรีจำนวน4เก้าอี้เนี่ยทางพรรครวมไทยสร้างชาติเองถามว่ามีการพูดคุยกันไหมบอกว่าที่ประชุมยังไม่ได้มีการพูดคุยรวมถึงการพิจารณาบุคคลของพรรคที่จะไปดำรงตำแหน่งก็ไม่มีการพูดคุยเช่นกันใครจะเป็นผู้รับตำแหน่งเป็นเรื่องกรรมการบริหารพรรคต้องหารือกันหลังโหวตนายกอาจจะเพิ่มหรือลดตำแหน่งก็ไม่ทราบได้ในการโหวตนายกวันนี้ก็อยากจะให้เป็นไปโดยความราบรื่นส่วนคำถามที่ว่าหัวหน้าพรรคจำเป็นต้องได้ตำแหน่งรัฐมนตรีหรือไม่คุณอัครเดชก็บอกว่าตามธรรมเนียมก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการบริหารพรรคแต่แน่นอนว่าด้วยความเป็นพรรคการเมืองก็อยากให้หัวหน้าพรรคซึ่งก็คือคุณพีระพันธุ์เข้าไปเป็นรัฐมนตรีและเชื่อว่าทุกพรรคการเมืองก็อยากให้หัวหน้าพรรคไปร่วมคณะรัฐมนตรีครับ
ค่ะ